สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Sheheen รถยนต์ที่สร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน และสำหรับปี 2025 นี้ Sheheen ได้รับการปรับโฉมใหม่ที่น่าสนใจยิ่งขึ้น มาพร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่และความปลอดภัย โดยดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยและเพิ่มลูกเล่นใหม่ๆที่เสริมความดุดันมากกว่าเดิมด้านราคาในปี 2025 ก็ถือว่าแข่งขันได้โดยรุ่นเริ่มต้นอยู่ประมาณ1,200,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถในกลุ่มเดียวกัน ในส่วนของเครื่องยนต์ Sheheen 2025 เลือกใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 220 แรงม้าทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองไวมากการถ่ายทอดกำลังทำได้ดีเยี่ยมนุ่มนวลแต่ก็แฝงความดุดันเอาไว้สำหรับคนที่ต้องการความแรง โดยอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมงทำได้ในเวลาเพียง 7.5 วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับรถที่เน้นการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Sheheen 2025 ทำได้เฉลี่ยประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าค่อนข้างประหยัดหากเทียบกับพละกำลังที่มีให้ อีกทั้งยังรองรับน้ำมัน E20 ได้ด้วยช่วยลดค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงได้มากขึ้น ภายในห้องโดยสารก็ให้ความรู้สึกหรูหรา ด้วยเบาะหนังปรับไฟฟ้าและระบบระบายอากาศ พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่กว้างถึง 550 ลิตรตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคนที่เดินทางไกลเป็นประจำ ระบบ